โอ้โห คือไม่ไม่มีอะไรที่เป็น choice ที่เป็นคนดีเลยฮะ
ยากทั้งสองข้อเลยอ่ะ
ตอบแบบไหนมันก็ดูแย่เนาะ
เออไหนก็ดูแย่
ลากลากเข้ามาแบบว่าเออเหมือนขี้หมาติดติดติดเท้าแล้วแบบทำเป็น ไปยังวะมันเลือกไม่ได้อ่ะ
เลือกได้มันง่ายมากอันนี้มันง่ายมากทุกคนต้องเลือกอันนี้หนูมั่นใจ สวัสดีค่ะ
น่ารัก
พี่บลเลอร์ค่ะ
แป้งค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อันนี้มาจากชนเผ่าเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้เป็นชนเผ่าแบบเป่าแคนอ่ะ
อ่า
ชนเผ่า
ภาคอีสาน
เออภาคอีสาน
โอละนอ
เย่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 
เฮ้ยวันนี้ดูสดใสอ่ะแต่เป็นสดใสที่แบบไม่มีเสียงอ่ะ
จริงๆพวกเราเป็นคนปกตินะ
ใช่
ถึงแม้ว่าจะดูเหมือน
แต่เป็นสดใสที่แบบให้นั่งใกล้ๆไม่ให้ซบนะแม่
เอาหรอก็ก็ได้ป่ะไม่มีคำแบบคำสั่งห้ามป่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも
ไม่มีใครกล้าห้ามหรอก ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่เนาะ
ทำไม
ที่ทำ challenge กันบ่อยมาก
สุด
เนาะมีทั้งแบบพอเลาะก็มี
ช่วยก็มี
คอเบ้าก็มี
หมากระกระต่ายด้วยคืออะไรใจเย็นนะ
ได้ได้
หลายคนเรียกร้องกันมาโดยตลอดตลอดตลอด แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ทำ
อ่า
เพราะว่า challenge นี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายกันมาเป็นปีแล้ว เขาได้จับคู่จิ้นประจำตู้ซ่อนหมีมาคู่กัน
เดี๋ยวนะ
มาคู่กัน
เดี๋ยวนะจิ้นกันตอนไหน
นี่กูจิ้นไม่เห็นมีใครเขียนให้กูจิ้นกันเลย มีแต่บีอีฟ
น้องเขาต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้นประจำตู้ซ่อนหมีอีกหนึ่งคู่
ก็ต้องขอบคุณคนดู
เออ
ที่ทำไม
ที่อวยยศอันนี้ให้เรา
เพราะวันนี้เราคือทำ challenge เกี่ยวกับทายใจคู่จิ้น อี พี สองจ้า
ไอบีมันอยากเล่นมากดูหน้ามันดิ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า กูทำไมกูได้มาทายใจคู่จิ้นกับพี่หิมวะเนี่ย
ใช่แต่ว่าจาก challenge วันนั้นที่เราทำก๋วยเตี๋ยวพวง
คนชอบ
คนชอบคนพูดถึงเยอะ
แค่ครึ่งเดียวใส่แค่ครึ่งเดียว
แค่ครึ่งเดียว
พี่หิมมันเสียของใส่ในนี้
ใส่ในนี้
เอออยากเอากระบวยคอหัวว่ะ
ทุกคนเราเคยพูดไปในคลิป คิว แอนด์ เอ แล้วเนาะว่าแบบถ้าครบล้าน subscribe ใน YouTube แต่งงานให้ดูถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงอ่ะ อีกแบบนิดเดียวพี่ก็จะเลขสี่แล้วอ่ะ พี่ก็คงไม่มีหวัง จะได้แต่งเนาะ
จะบอกว่าอีกนิดเดียวอีกปีหนึ่ง
อีกหนึ่งปี
อีกตั้งหนึ่งปี
อีกตั้งหนึ่งปีใช่ป่ะ
อีกตั้งหนึ่งปีนะ
กติกาของเราใน challenge วันนี้นะก็คือจะพูดถึงคำถามแล้วให้ทายว่าคู่จิ้นที่นั่งอยู่ข้างๆเราเนี่ยจะเลือกอะไร
โอเค
โดยทั้งคู่จะต้องเขียนคำตอบลงไปในไวท์บอร์ดแล้วให้เปิดพร้อมกัน
อ่า
ห้ามลอกหรือว่าห้ามใบ้เนี่ยคำตอบเด็ดขาด
โอเค
โอ้โห สบายเรามันคู่จริงอยู่ละ
เฮ้ย และนี่คือข้อหนึ่งแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำถาม
อ่าและที่อยู่ข้างหน้าของทั้งสองคนก็คือนมเมจิมิลเชคครั้งแรกของมิลเชคแบบขวดที่สามารถอร่อยได้ถึง สาม แบบด้วยกัน ไม่ว่าจะแช่เย็นดื่มได้ทันที เนื้อนมจะเข้มข้น หอมมัน และเพิ่มความอร่อยสนุกมากขึ้น ด้วยการเอาไป shake เขย่าเพิ่มความสนุก จะได้ฟองนมเนียนนุ่ม และฟินขั้นสุดโดยการนำไปแช่ freeze ก็จะได้แบบเกล็ดน้ำแข็งคล้ายนมปั่น แนะนำเลยให้มีติดตู้เย็นไว้ทำได้ทุกเวลา ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด สอง รสชาติด้วยกัน ทั้ง cookie and cream และสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
และที่อยู่ข้างหน้าของทั้งสองคน นี่ก็คือนมเมจิมิลเชคแบบ freeze
เออมันเห็นเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็ง
มันน่ากินมากเลยอ่ะ
มันจะดูแบบเหมือนคล้ายๆนมปั่น
เป็นปุยปุยปุยเลยอ่ะ
ใช่ อ่ะลองชิมเลย
อันนี้รสสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ใช่
โอเคครับ
อ่า
อืม
หวานมาก ไม่ได้หมายถึงว่าในแก้วนะ ภาพที่ออกมาคือหวานมาก
อืมอร่อย
อร่อยจริง
เป็นไงบ้างสัมผัสแรก
แบบอยากจะแบบเอาช้อนมาตัก
อืม
ตักแบบเกล็ดน้ำแข็งขึ้นมากินนะ
ใช่ใช่
มันจึ้งมันจึ้งเฮ้ยบอกว่าอยากมีช้อนก็คืออยู่ดีช้อนก็โผล่มาเลยงงมาก
มา เลย
ก็อยากให้กินแบบได้กินแบบเกล็ดน้ำแข็งจริง
อืมตาแบบเกล็ดน้ำแข็งแบบเคี้ยวแล้วกรุบกรุบ
อืม
เป็นไงพี่เมย์
มันกรุบแล้วก็แบบมันอร่อยแบบแบบ
ดีอ่ะ
จึ้งเนาะจึ้งอ่ะ
สดชื่น
อุ้ยอุ้ยดี
ดีอ่ะ
ไม่หวานเกิน
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก อุ้ยดีอ่ะ
ใช่ไหม
อร่อยมาก
มันมีความกรุบกรุบมา
แล้วกินเย็นๆอย่างเงี้ย
อุ้ยแม่ อุ้ยแล้วไม่สบาย ไม่เป็นไรเชิดเชิดของอร่อย
อร่อยจริง
อืมเติร์กมันดูดเร็วมากเลยอ่ะ พี่ยังไม่ทันดูดพวดพวดพวด
ก็คือให้พี่ใบเป็นคนเลือกเนาะเดี๋ยวเติร์กพูดก่อน ซึ่งจริงๆอีฟไม่ค่อยได้กินของหวานอยู่เท่าไหร่เนาะแต่อันนี้พอเป็นไงกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าแบบ
คำแรกเลยคือไม่หวานเกินแล้วความหอมกับความแบบ texture ของเกล็ดน้ำแข็งคือดือคือจึ้ง
ใช่ดีมาก
ๆ และตอนนี้ในมือของเตอร์ก็คือเมจิมิลเชครส cookie and cream
น่ากินมาก
น่ากินน่ากิน
เดี๋ยวจะให้เติร์กแบบได้ shake เอง
กินว่ะ
สาบาเรต้า
อุ้ยแต่พอเขย่าไปแล้วมันแน่นป่ะ
เออ มันดูแน่นๆน่ะ
มันจะฟูขึ้น
ใช่
ได้ยัง
ได้แล้ว แน่นแล้ว
อุ๊ยแน่นนะ
แน่นแน่นจริง
อุ้ยมันมีฟอ
โอ้โหฟอง
ง
ฟองเยอะมาก
ฟองนมเลยอ่ะน่ากินมาก อุ้ยน่ากิน
เป็นไง
เออเป็นเป็นฟองเลยว่ะเออ
texture เห็นไหม
อืมมันจะข้นๆเป็นฟองๆนุ่ม
เฮ้ย มีความฟอง
สวยงามมาก
อุ้ยแม่มันมีฟองหนูชอบฟองมันมากเลยอ่ะ
ๆอืมมันนุ่มละมุนลิ้น
อืม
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 โอ้โหเป็นยังไงบ้างกับ texture ที่แบบได้สัมผัสเข้าไป
คือเอารสชาติก่อนมันคือสตรอเบอรี่ชีสเค้กเลย
ใช่สัมผัสแรกรสแรกที่แบบปึ้ง
มันแบบ
ขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันมาพร้อมกันเลยอ่ะ
ละมุนแล้วก็ตัวฟองนมเขามันเนียนนุ่ม
เออ
มันดีงามอะค่ะ
อร่อยจริงอันนี้อร่อย
อร่อยอะ
คนละ feel กับเมื่อกี้
รสชาติแบบว่า texture เป็นยังไงบ้าง
อันนี้มันจะแบบละมุนเลยอะละมุนแบบนวล
นมนมละมุนใช่
ไม่ได้หวานมากเกินไปเลยค่ะ
ไม่มีอะไรหวานเท่าความรักของเราแล้วแหละ
อุ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード
และคำถามในข้อที่หนึ่ง
ครับ
ถามว่าจะเลือกดื่มอะไรระหว่างเมจิกมิลเชคแบบ freeze
อ่ะ
หรือเมจิมิลเชคแบบ shake
หูมันยากนะดี
เออ
จริง
ๆ มันอร่อยทั้งคู่อ่ะ มันมันกินหมดทั้งสองแก้วด้วยอ่ะเอายังไง
ยากมา
เลือกยากมากเลย
โหยากอ่ะ
ยากจริง
แต่แต่
มันดีคนละแบบ
เออแต่ด้วยความที่ก็ไม่เคยกินแบบ shake ก็ชอบเหมือนกัน
อ่ะพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
หูมันยากนะดี
ยากมา
เลือกยากมากเลย
กินแบบ shake ก็ชอบเหมือนกัน วึบ
ตอบแบบ freeze ทั้งคู่ตรงกับพี่เมย์จ้า
ๆหัวโขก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 
ถูกต้องจ้าถูกต้องจ้า
พี่เมย์เขาชอบอะไรที่แบบว่า
soft soft
soft soft กว่า
ช่วงบ่ายๆแบบง่วงๆแบบกินแล้วตื่นว่าอีมน่าชอบ
เพราะว่าเห็นหนูชอบง่วงชอบ
ผมก็ชอบด้วยอะไรก็เลยคิดว่าพี่ไบร์ท
น่าจะชอบเหมือนกัน
มันนุ่มเนียนกว่านมปกติทั่วไปอ่ะ
อ่าฮะ
เออ ก็เลย
มันดูแบบชอบเลยใช่ไหม
เออ
texture สัมผัสแรกคือรู้สึกเลยว่าแบบ
มันนุ่ม
เออ
ใช่ ก็เลยแบบว่า เออ เลิกอันนี้ก็แล้วกัน แต่จริงๆเลิกยากมากชอบสองอันเลย
คือมันดู enjoy กับการ shake มากกว่า เพราะว่าด้วยความมันเป็นสาย dance อะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ เออ คิดท่ามัน shake แบบคิดออกปะเออ ไหนโชว์ skill สิคะ
ชอบมันไม่หวานเกิน
ใช่
ก็เลยประทับใจมันจึงมันจึง
ข้อสองข้อนี้ถามว่าเห็นคนที่อยู่ข้างหน้าทำเงินตก หนึ่งพัน บาท คิดว่าจะทำยังไงต่อไป ข้อที่หนึ่งก้มลงไปหยิบเก็บใส่กระเป๋าตัวเองแล้ววิ่งออกไปจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว ข้อสองเดินไปเหยียบไว้ก่อนรอให้เขาไปแล้วค่อยเก็บใส่กระเป๋าตัวเอง
โอ้โห คือไม่ไม่มีอะไรที่เป็น choice ที่เป็นคนดีเลยฮะ
ยากทั้งสองข้อเลยอ่ะ
ตอบแบบไหนมันก็ดูแย่เนาะ
เออก็ดูแย่
ไม่คิดจะให้เป็นคนดีหน่อยเลยเหรอ
ไม่น่าจะเป็นคนดีได้
แบบเขาอยู่ข้างหน้าแล้วก็สะกิดเขาแล้วพี่คะเงินตกยังไม่ได้เหรอ
ยากอยู่นะอันนี้มันแอบยากอยู่นะ
มีท่ามีท่าก็คืออย่างนี้ แล้วก็ลากลากเข้ามาแบบว่าเออเหมือนขี้หมาติดติดติดเท้าแล้วแบบทำเป็น ไปยังมาแล้วก็ค่อยๆก้มลงหยิบอันนี้เหมือนทำเคยทำ
เออมีแต่คนมีแต่สิ่งที่ดีเนาะ
โอ้ยต้องเหมือนกันนะพี่เมย์
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
ไม่มีอะไรที่เป็น choice ที่เป็นคนดีเลยฮะ
ยากทั้งสองข้อเลยอ่ะ
กิดเขาแล้วพี่คะเงินตกยังไม่ได้หรอ
ยากอยู่นะอันนี้มันแอบยากอยู่นะ
โอ้ยต้องเหมือนกันนะพี่เมย์
แล้วก็ค่อยๆก้มลงหยิบอันนี้เหมือนทำเคยทำ
เออมีแต่คนมีแต่สิ่งที่ดีเนาะ
เปิดเลย ถูกต้อง สองเหมือนกันจ้า
ไม่ใช่
ถูกต้องจ้า
เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะการจะขโมยเงินคน แม่งไงเป็นคนเลวจริง ๆ เลย
การที่หยิบแล้ววิ่งอ่ะ
เออมันดู
มันคือโจรกระจอก
ใช่ มันดูแบบไม่ไม่แบบไม่โปรเท่าไหร่ไหนๆจะเลวแล้วเราต้องเลวแบบ
มันต้องแยบยลนิดนึง
เออ
เดาได้
ถ้าเกิดเป็น B ก็คือจะตอบอันนี้เหมือนกัน
ใช่
เออ
ก็คือพี่แม่เขาเป็นคนวางมาดเวลาเขาทำอะไรเขาจะแบบนิ่งๆ เนียนๆ อุ้ยเงินตกเหรอฉันเห็นอย่างเงี้ยฉันเห็นนะแต่เลื่อนเลื่อนเท้าไปอยากให้เห็นเท้าตอนนี้ว่าฉันเห็นนะอุ้ยไม่มีใครเห็นนี่นะไปเลี่ยงไปละ อุ้ยฉันเงินเงินฉันเนี่ยแหละร่วงลงไปไม่ใช่เงินใครหรอก
นอกจากจะเลวแล้วยังเนียนอีกต่างหาก
อ่ะทำไมทำไมถึงคิดว่าทำไมถึงคิดว่ารีบหยิบแล้วเก็บใส่กระเป๋าแล้วเดินออกไป
ก็อาจจะแบบรีบรีบหยิบเพื่อแบบเดินออกไปเพื่อตามหาหรือเปล่ามันไม่ได้บอกเลยว่าเดินออกไปทำไม
ไม่มี choice ที่คืน
มันไม่มี choice ที่เป็นคนดีอยู่ในนี้แล้ว
ข้อสามข้อนี้ถามว่าต้องเลือกสัตว์หนึ่งชนิดที่จะต้องอยู่ในห้องเดียวกันจะเลือกอะไรระหว่างตุ๊กแก
โอ้โห
กับสองงูเขียว
โอ้โหง่าย ข้อนี้ง่าย
แบบอยู่กับแบบลอยตัว
โห ไม่เลือกสักตัวเลยได้ไหมเนี่ย
มันยากอ่ะ
ได้
ยากว่ะ
มันเลือกไม่ได้อ่ะ
เลือกได้มันง่ายมากอันนี้มันง่ายมากทุกคนต้องเลือกอันนี้หนูมั่นใจ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อม
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสาม
เลือกไม่ได้อ่ะ
เลือกได้มันง่ายมากอันนี้มันง่ายมากทุกคนต้องเลือกอันนี้หนูมั่นใจ
ง่ายจริง
ยากว่ะ
โห
เปิด
ครับ
แล้วอยากจะบอกว่าวาดเหมือนกันมากตอบงูเขียว
ข้อนี้ง่ายข้อนี้ง่ายเออเหมือนกันจริงด้วย
君の虜になってしまえばきっと
งูเขียวทั้งคู่จ้า เหมือนกันจ้า งูเขียวเหมือนกันจ้า อันไหนยังไงก่อนมี story อะไร
ทำไมทำไมถึงคิดว่าเป็นงูเขียว
ก็คือตุ๊กแกไม่น่าไม่น่าจะได้อยู่แล้วเพราะว่าขนาดจิ้งจกเข้าห้องก็คือวิ่งกันทั้งสองคนวิ่งทั่วห้อง
วิ่งวิ่งทั้งคู่แล้วก็ทั้งคู่คือลงไปเรียกรปภให้ขึ้นมาจับจิ้งจก
เพราะว่าทุกคนรู้แฟนคลับรู้
ว่า
ว่าหนูกลัวตุ๊กแก จิ้งจกอะไรก็คือไม่ได้สัตว์ประเภทแบบ เชฟจิ้งจกตุ๊กแกก็คือไม่ได้
แต่ถ้าจระเข้ได้
จริงเหรอ
ผมคิดว่างูเขียวก็ยังดูโอเคกว่าอยู่กับตุ๊กแก ไม่รู้ว่ามันไม่ดูไม่มีพิษสงเท่าตุ๊กแก
หนู
คิดว่าตุ๊กแกมันฆ่ามันมันกำได้มันแบบมันเคลี้ยงมัน
มันกำได้
เอาจริงๆอันเนี้ยคือภาพภาพที่แป้งเห็นว่าบีอ่ะคือบีบบีบคอตุ๊กแกไว้อ่ะใช่
ไม่
บีบแล้วขว้างให้คนอื่น
ข้อสี่เชื่อว่าสถานการณ์นี้อาจจะต้องเคยเจอแล้วจริงๆเพราะว่าสถานการณ์ในข้อนี้ก็คือถามว่าถ้าหากทั้งคู่ได้มีโอกาสไปเดินเล่นกินสตรีทฟู้ดด้วยกันสองคนอยู่ดีๆฝนตกลงมาสู้ทีเดียวเลยจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ข้อที่หนึ่งวิ่งสิคะตัวใครตัวมันกับสองยืนเดินทนเปียกไปด้วยกัน เธอแบบเธอไม่วิ่งเราก็ไม่วิ่งเดินไปพร้อมๆกัน
อ๋อโอเคโอเคเดินไปพร้อมๆกัน
หรือว่าเขาจะแบบเห็นแก่ตัววิ่งไปก่อน
ใช่แบบเออวิ่งหนีชิงหนีหลบฝนไปก่อน
อ๋อโอเคคือมีสองตัวเลือกคือคนดีกับคนชั่วนั่นเอง
มันง่ายปะ
เออ
หนูคิดว่าพี่แป้งอาจจะไม่ใช่คนอย่างนั้นก็ได้
มึงกับมึงอะนะ
น่าจะได้
ข้อนี้น่าจะไม่ยากสำหรับคู่นี้นะ
ไม่ยาก
ฝนตกหนักสู้ด้วยนะพี่
สู้แบบสู้ลงมาทีเดียวเลย
บอก สู้เลย
สู้นะ
อ่ะพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
หนึ่งสอง
คือมีสองตัวเลือกคือคนดีกับคนชั่วนั่นเอง
หนูคิดว่าพี่แป้งอาจจะไม่ใช่คนอย่างนั้นก็ได้
มึงกับมึงอะนะ
ฝนตกหนักสู้ด้วยนะพี่
สู้แบบสู้ลงมาทีเดียวเลย
บอก สู้เลย
สู้นะ
น่าจะได้
ข้อนี้น่าจะไม่ยากสำหรับคู่นี้นะ
ไม่ยาก
ถูกต้องจ้า
จะรออะไรก่อน
เหมือนกันจ้า ได้ไปเลยจ้า
มัน easy อะค่ะพี่ตา easy อะค่ะพี่ตา
คนหนึ่งตอบ run อีกคนหนึ่งตอบรอ ทำไมอีถึงตอบว่าทีมจะรอ
แม่กูสาเป็นคนดีเสือกช่วยอีก
ก็คือตอนนั้นเหมือนเดินด้วยกันนี่แหละแล้วอยู่ๆฝนมันก็กระหน่ำลงมาแล้วก็รีบวิ่งหาที่หลบเลยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ไม่มาเดินแบบเดินเดินอยู่กลางสายฝนแน่นอน ไม่ใช่เลยนะกลัวป่วย
แต่เอาจริง ๆ นะ ถ้าถ้าแบบในสถานการณ์จริง ๆอะ
อ่า
ปกติแล้วอะแป้งจะเลือกตากฝนนะ
ไอ้จริงเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าคนจะชอบวิ่งกันแบบกูเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วแป้งจะเป็นคนไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆอะแป้งอึดอัด
เฮ้ ย
เออนั่นแหละแต่ถ้าเกิดจะให้มานั่งยืนสวีทแบบ เอ็ม วี คือไม่ได้
เอ็ม วี หรอมันเดินแบบฝนตกสู้ลงมา แตงแตงไปเดินไปด้วยกัน
เล่นนะ
ไม่ได้
เขาอะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วอะคือเขาน่าจะคิดได้เนาะว่าแบบเขาไม่
ไม่ควรวิ่งหนี
ไม่ควรวิ่ง
น้อง
อ่ะถ้าสมมติฝนตกอยู่ดี ปล่อยให้เฟเวอร์เปียกแล้วตัวเองก็คือวิ่งไปหลบมันไม่ได้ป่ะแม่
มาถึงข้อ ห้า
อืม
ถามว่านอกจากดอกกุหลาบที่เป็นสื่อแทนใจแล้วในการบอกรักจะเลือกดอกอะไรอีกหนึ่งอย่างที่สามารถมาแสดงความรักได้
ตอบเลยตอบเลย
ระหว่างข้อหนึ่ง
ดอกนาวัว
ดอกหน้าวัว
ลูกรู้จอดเหรอ
สองดอกหมามุ้ย
จริงปะเนี่ยมีจริงเหรอ
มันแย่ทั้งคู่เลยนะ
ไม่แย่มันมีอันนึงไม่แย่
เออเหมาะสมกับความรักของเรา
เหมาะสมจริง
มันได้ไหมวะหนึ่งนะวัวสองหมามุ้ย
อันเนี้ย
หนึ่งหน้า
อันนี้ได้อยู่
วัวสองหมามุ้ย
ๆ บอกเลย
บอกเลยว่าอันนี้น่าจะไม่ตรง
พร้อมไหม
พร้อม
หนึ่งสองสามเปิดจ้ะเป็นการ
มันแย่ทั้งคู่เลยนะ
ไม่แย่มันมีอันนึงไม่แย่
เนี่ยมีจริงเหรอ
มันได้ไหมวะ
เหมาะสมจริง
หน้าวัวทั้งคู่จ้า ถูกต้องจ้าเหมือนกันเลย
ทำไมมึงถึงให้ดอกหมามุ้ยกับกู
ดอกหมามุ้ยเหมือนมันไม่มันไม่คันปะ
มันคัน
ทั้งคู่จ้า
กูศักดิ์ศรีกลับมาแล้ว
เติร์กตอบหมามุ้ย ไปตอบหน้าวัวจ้า
ไม่บอกว่ายวะ
ไม่รู้ก็ดู
แล้วเป็นคนยังไงอะ
ดูหน้าวัวมันแบบดูชื่อแบบไม่ค่อยไม่ค่อยดีอ่ะ
เลยคิดว่าน่าจะให้
น่าจะให้หมามุ้ยดีกว่าเออ
คันๆไม่เป็นไรช่วยกันเกาอย่างเงี้ยเหรอ
รู้สึกว่าดอกหน้าวัวมันน่าให้มากกว่าดอกหมามุ้ย <laughs> ดอกหมามุ้ยเหมือนไม่ได้ให้คนรักอะพี่ เหมือนแบบเกลียดอะไรกันมาเออ
เจตนาเขาจริงๆเขาไม่ได้แบบอยากให้เราเป็นงานศพอะ
แต่หมามุ้ยมันค่อยๆทรมาน มันจะค่อยๆคัน
ไม่คือเนี่ยคิดว่าบีมันอาจจะคิดว่าเออแบบเราแบบบ้าผู้ชายอาจจะคิดว่าเราคันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้หมามุ้ยกับเรา
อันนี้
ก็คือคิดว่ามันมันจะมองเราแบบนั้น
เรายอมรับได้เลยว่าเราบ้าผู้ชาย
ได้
แป๊บนึงนะแล้วเราชนะคู่จริงได้ด้วยหรอ
เฮ้ย
ชนะจริงเหรอ สรุปเขาอยู่ด้วยกันทุกวันจริงปะเนี่ย
รู้ใจกันจริงนี่คู่จริงปะเนี่ย
สู ตรคู่จริง
กำลังเป็นแฟนกันจริง
กำลังศึกษาดูใจอยู่ในระหว่างเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างค่อนข้างอธิบายยาก
ได้เยอะกว่าคู่จริงอีกไม่ใช่หรอ
เฮ้ยขิงไม่เลยสิจ้า
คือไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ คือนึกว่าพี่จะรู้ใจกันแต่ก็ไม่เลยเนาะ เราตัวเองนะว่าไหม
อย่าพูดนะวัดจิตใจอ่ะ
วัดจิตใจว่าแบบเออเราแต่ละคนมีระดับจิตใจแบบไหน
เออ ก็คือวันนี้ได้เรียนรู้แป้งมากยิ่งขึ้นเนาะ เป็นไงหลงหลงรักผู้หญิงคนนี้มากขึ้นไหม
พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า
อยากเปลี่ยนจากแป้งบีเป็นบีแป้งเลยครับ
โอ๊ยคนลุก
ข้อไหนที่คิดว่ายากสุด
ที่ยากอ่ะคือข้อแรก
ข้อแรกมันคือของกินที่มันอร่อยทั้งคู่อ่ะ
ใช่
ไม่ได้อ่ะ
แล้วมันเย็นสดชื่นเหมือนกันทั้งคู่เลย
อ่าฮะ
texture มันดีทั้งคู่อ่ะ
อ่าฮะ
ทั้งแบบ shake แล้วก็แบบแบบแบบ freeze อ่ะเออมันดีทั้งคู่ไงก็เลยแบบมันทายยาก
อีกอันหนึงก็ texture ดีแบบมีอะไรให้เคี้ยว อีกอันก็นุ่มละมุนลิ้นอย่างงี้เลือกยากครับผม
นุ่มฟูอ่ะ
ใช่
แต่หนูอะเป็นคนที่ชอบทั้งคู่ในระหว่างแบบแบบ shake กับแบบ freeze แต่ว่าหนูเป็นคนที่แบบอยู่เฉยๆไม่ได้ ก็เลยแบบอยากเล่นๆอะไรอย่างงี้ ก็เลยเลือก
มีลูกเล่นเนาะความที่ตอนนี้เราถ่ายบ่ายเนาะ
shake
ใช่
ก็ต้องการแบบอะไรกระปี้กระเป๋า
freeze มันก็จะแบบรู้สึกสดชื่น
มันก็สดชื่น
ขึ้นมาแก้ง่วงได้แต่ว่าถ้าสมมติเช้าเช้าๆอย่างเงี้ยกินแบบ
เออ แบบ
shake
shake ก็ดี
มันก็เร็วดีนึกออกปะ
ใช่
ใช่ อร่อยทั้งสองรสชาติเลยทั้ง cookie and cream แล้วก็สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ถูกต้อง
เป็นครั้งแรกของมิลเชคแบบขวดเลย ที่สามารถอร่อยได้ถึง สาม แบบด้วยกัน ทั้งมาแช่เย็นดื่มได้ทันที เนื้อนมก็จะแบบเข้มข้น หอมมัน และเพื่อความสนุกและความอร่อยมากยิ่งขึ้น ด้วยการ shake เขย่าเพิ่มความสนุกได้ฟองนมเนื้อเนียนนุ่ม และที่สำคัญอย่างที่เมื่อกี้อีฟบอกว่าอีฟชอบเลย
อืม
ฟินสุดๆ กับการนำไปแช่ freeze
ถูก
จะได้เป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งเหมือนนมปั่นนั่นเอง
อ่า
บอกเลยว่าควรมีติดตู้เย็นกันไว้ทุกๆบ้านนะจ๊ะ เพราะว่าสามารถทำได้ทุกเวลาเลยทีเดียว ซึ่งสามารถหาซื้อกันได้ง่ายๆเลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาไม่ว่าจะ shake หรือ freeze ก็สามารถอร่อยแบบจึ้งๆกันได้ง่ายๆ ในคอนเซปต์ shake สนุก freeze อร่อย ในราคาเพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นจ้า
ราคาก็น่ารัก
work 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 ราคาดีแล้วกินแล้วแบบมันอยู่ท้องด้วยนะ
ใช่
นี่อิ่มผมอิ่มแล้วเนี่ย
เออ
ผมอิ่มเลยอ่ะ
หรือเอาไว้กินตอนดูหนังตอนกลางคืนก็ได้
เออ
อิ่มท้องไม่พอได้ดูหนังด้วย
เออ
ฟินสุด
ได้ทุกเวลาเลยอ่ะ
ถูกมาก
ยี่สิบห้าบาทเองอ่ะแล้วรสชาติคือดีเวอร์
จริง
เออ
ยิ่งเอาไป freeze นะแนะนำเลย
ถูกต้อง
ใช่ไหม
แล้วก็ไป shake ด้วยแนะนำเลย
shake ให้ดูหน่อย
shake ให้ดู
หยิบมาคนละคนละขวด
ผมเป็นบาร์เทนเดอร์
เออ
เราจะเช็คตามเขาว่าเขาเป็น profession ใช้ข้อมือเก่งนะ
อยากกล้ามปูครับ ผมอยากกล้ามปูอืมผมอืมอย่างนี้เลย
ไม่ฟังไม่ฟัง
ไม่ฟังไม่ฟังไม่เล่นไม่เล่น
ไม่ฟังเลย